สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับผมรถแต่งไว้ใจผมนะสำหรับผมเอ็ดดี้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้ฮะ ตัวที่ขายดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมเป็นตัวเทลบอสนั่นเองนะครับผมสำหรับเชฟโรเลตนะ ทำไมถึงขายดีรู้ไหมครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้เนี่ยมันทำไมถึงขายดีเพราะราคาไม่ถึง เจ็ดแสน กับตัวยกสูงนะผมเพียง หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม นี่ได้หล่อๆแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ฮะอ่าโอเค ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่ผมเอามาลงไว้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมพามาพบกับอีกหนึ่งคันหล่อๆครับครับคันนี้ฮะ โคโลราโดเทลบอสนั่นเองนะครับผมนี่เลย กับสีเทาดำ Dark Shadow นะสีเทาดำ Dark Shadow นะสีเทาดำใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับแบบนี้นะครับ นี่ฮะ โอ้โหสำหรับตัวนี้หล่อๆเท่ๆนะฮะตอนนี้ที่ยังมีขายอยู่และยังขายอยู่และยังทำตลาดอยู่นะตอนนี้นะครับผม นี่เลยครับผมสำหรับตัวนี้นะ ทำไมถึงขายดีรู้ไหมครับพี่ดีขอแนะนำนิดนึงนะขออนุญาตนิดนึงนะ กับโคมไฟหน้าสีดำเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะฮะพร้อมกระจังหน้าสีดำแบบนี้โลโก้สีดำแบบนี้นะฮะให้มาจากโรงงานแล้วนะครับผมเราไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มเติมนะแล้วก็นี่ฮะตัวนี้มีไฟสปอตไลท์ให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับด้านล่างเห็นไหมฮะ พร้อมด้วยนี่ฮะ โป่งคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะผม อ้าวโหหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะฮะ พร้อมด้วยนี่ฮะรัดมาด้วยยางนี่ฮะกับล้อแม็กขอบสิบแปดนะล้อแม็กขอบสิบแปดนะนี่เลย สองหกห้านะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับผมให้มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เราไม่ได้แต่งเพิ่มเติมนะ คุณจ่ายเงินเท่านี้คือจบแล้วนะฮะสำหรับราคานี้นะไม่ต้องมีการแต่งเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่ฮะ สีเทาดำ Dark Shadow สวยๆแบบนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดี เห็นไหมข้างหลังเนี่ยก็จะมีคิ้วล้อให้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กตัวนี้นะ เป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปดเช่นกันนะครับผมแบบนี้นะนี่ฮะแล้วก็มีบันไดข้างให้มาแบบนี้นะครับผม แล้วก็นี่ฮะ roll bar ตัวนี้ให้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ roll bar ตัวนี้นะ อ่านี่ฮะพร้อมด้วยสติ๊กเกอร์เทลบอสแบบนี้นั่นเองครับผมสวยๆแบบนี้นะ ลูกค้าบอกว่าเอ้ยโอ้โหพี่เอ็ดดี้ทำไมมันคุ้มจังเลยสำหรับตัวนี้นะ บอกได้คำเดียวว่าคุ้มจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะคุ้มจริงๆนะนี่ฮะแล้วก็สติ๊กเกอร์ข้างหลังเนี่ยจะให้มันเป็นสีดำแบบนี้แล้วนะสีสติ๊กเกอร์สีข้างหลังน่าจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะฮะ โลโก้ก็จะเป็นสีดำนะ แต่ตัวเนี้ย ไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะแต่มีกล้องมองหลังนี่จะเป็นตัวท็อปตัว แอล ที แซด แต่ไม่มีปัญหามาติดตั้งเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ เห็นสีน้ำเงินข้างขวานี่คือตัว แอล ที นะ ก่อนจะมาเป็นตัว Trail Boss เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวนี้มาก่อนนะครับผมค่อยมาเป็นตัวนี้นะ อ่า นี่ครับ สำหรับตัว Trail Boss ที่ตอนนี้ที่ขายดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ พี่ดีขออนุญาตแง้มแล้วกันนะ ขอแง้มแล้วกันนะ จากราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เหลือเพียง หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ได้สภาพแบบนี้หล่อๆแบบนี้ แม่เจ้าลดไปแล้วเกือบ สองแสน นะฮะ อื้อหือนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เนี่ย เปิดเข้ามาปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้เป็นหนังนะฮะ และเป็นอ่าผ้าสีเทาแบบนี้นะครับผม พร้อมด้วยตัวข้างล่างเนี่ยจะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแบบนี้นะฮะ อ่า สวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ ด้านในเนี่ยตัวนี้เห็นไหมฮะ จะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดนะครับผม แล้วก็มีหน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วนะ อ่า นี่ฮะ หน้าจอตัวนี้เนี่ย เห็นไหมครับ หน้าจอตัวนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้อะไรได้ทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พร้อมด้วยนี่ฮะ ส่วนของ อ่ะ พี่ที่ขอเปิดนิดนึงนะ ส่วนของหน้าจอตัวนี้แล้วก็ลงมาเนี่ยจะเป็นพวก อ่า ในส่วนของปรับแอร์นะ ตัวนี้จะเป็นปรับ manual ทั้งหมดนะฮะ ยังไม่ได้เป็น auto นะครับผม แต่เป็นปรับเป่าเท้าหรืออะไรเงี้ยเป็น manual ทั้งหมดนะใช่ไม่ใช่ auto นะ อ่า ส่วนตัวนี้ตัวนี้นี่ฮะ เดี๋ยวพี่ให้โชว์ขอชมตัวนี้นะนี่ฮะ ชมนะนี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมีการลื่นไถลให้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่าสวิตช์ลงทางลาดชันหรือขึ้นทางลาดชันนะ ตัวนี้มันดียังไงนะ มันดียังไงนะ คือเวลาเราขับไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเลิกขึ้นเขาหรือว่าลงเขาเนี่ยเวลากดตัวนี้ใช้ปุ๊บ เราไม่ต้องเหยียบเบรกหรือว่าให้เบรกมันแตกนะ จะใช้ engine เครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเบรกเครื่องยนต์ให้ จะลงจากรถเนี่ยจะลงจากเขาเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดไฟต่างๆนะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์หก speed หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะฮะ โอ้โห ค่อนข้างจะเหลือเฟือสำหรับตัวนี้นะฮะ เหลือเฟือทีเดียวไม่ต้องกลัวว่าพี่แรงบิดแรงม้าเป็นยังไงบ้างไม่ต้องกลัวนะฮะ จัดเต็มเลยครับผมสำหรับคันนี้นะสำหรับแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยฮะ จัดเต็มได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะ สามารถไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเนี่ยเค้นแรงม้าแรงบิดได้ทันทีนะครับ แล้วทำไมตัวนี้ลูกค้าถามเข้ามาเยอะ บอกพี่ครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้าง ซื้อสดอย่างเดียวไหมหรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้ จัดไฟแนนซ์ได้นะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะครับผม ของผมเนี่ยก็จัดไฟแนนซ์ไปแล้วนะฮะ ส่งมอบรถไปแล้วสองคันนะฮะ คันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่ผมจะส่งมอบรถนะครับผมสำหรับหล่อๆแบบนี้นะสำหรับตัว Trail Boss นะครับผมเห็นไหมฮะ ยิ่งเปิดไฟยิ่งสวยอ่ะ ลองดูนะครับผมว่าสวยไหมนะครับผม ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่นะครับผมอะไหล่เนี่ยเขามีสต็อกให้อยู่แล้วนะครับผมเป็นเป็นสิบปีนะไม่ต้องกลัวนะฮะสำหรับโชว์รูมผมเนี่ยก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับสำหรับสำนักงานใหญ่ของผมเนี่ยก็เปิดให้บริการอยู่นะสำหรับหล่อๆแบบนี้นะครับผมไม่ต้องมีปัญหานะครับผมรับประกันเครื่องยนต์สามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเหมือนเดิมนะครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะเชฟโรเลตเนี่ยเขาจะยังไม่ทิ้งลูกค้านะแม้กระทั่งคุณซื้อรถวันไหนเขาจะนับจากวันนั้นเนี่ยย้อนไปอีกสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยฮะผมพูดเพื่อให้ความมั่นใจกับลูกค้าได้เลยสำหรับแบบนี้นะครับผมสำหรับตัวเทลบอสแล้วก็รุ่นอื่นๆของเรานะยังมีอีกเยอะไม่ต้องกลัวนะครับผม บางคนลูกค้าถามเข้ามาเยอะบอกพี่เป็นแบบนี้แบบนี้ทำยังไงบ้างทำแบบที่ผมบอกเนี่ยฮะ อ่าผมบอกไปแนะนำลูกค้าไปหลายคนละหรือ ไม่มั่นใจก็สำนักงานใหญ่ของผมเนี่ยก็ยังยังเปิดให้บริการอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมสำหรับแบบนี้นะ อ่า ยังไงพี่ดีขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะ คือตัวนี้ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ดาวเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทผ่อนเจ็ดสิบสองเดือนนะหกปีแค่นั้นเอง เดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทเออว่าคุ้มไหมล่ะครับลองดูนะสำหรับผู้บริหารหรือว่าอยากจะหารถสักคันหนึ่งสี่ประตู เมื่อก่อนเนี้ยกระบะแคปตอนเนี้ยกระบะแคบบางยี่ห้อก็เป็น หกแสนเจ็ดหมื่น หกแสนแปดหมื่น แล้วนะ มาเอาตัวนี้ไม่ดีกว่าเหรอครับสี่ประตูแบบนี้นะครับรถกระบะแบบนี้เท่ๆแบบนี้นะฮะ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับผมช่องอ่า Facebook Fanpage ผมนะ Number One Chevrolet Promotion by D นะครับผมหรือ ช่องทาง YouTube นะ ช่อง YouTube ของพี่ดีคือ EDDY Number One รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงที่ชมนะตอนนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ สมมุติบางคนพี่ที่ตอบช้านะทำคนเดียวนะทั้งตัดต่อวิดีโอแล้วก็หลายๆอย่างนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะฮะ อ่าโทรมาได้เลยนะถ้าช้าโทรมาได้เลยสอบถามว่าทำอาชีพแบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมนะครับผมยังไงพี่ดีฝากฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่าพี่ดีเนี่ยก็จะเอารถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยมาลงคล้ายๆกันละแต่เดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้เราทำตลาดตัวไหนกันอยู่นะครับผมถ้าไว้ใจผมนะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมผมจัดให้ทุกรูปแบบนะดูจากฝีมือผมแล้วกันที่เคยเคยทำมานะครับผมโอเคนะครับขอบพระคุณมากจริงๆนะขอบคุณครับ